Hey girl, I'm waiting on you. I'm waiting on you. Come on and let me sneak you out.
ข้ามสะพานโครงเรือกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเดินมาสักพักหนึ่งก็เจอกับร้านที่น่ารักมากๆเลย ชื่อร้านว่ากระแชงคอฟฟี่นะคะ เป็นร้านขายกาแฟค่ะ แล้วก็เป็นร้านที่สามารถลงไปนั่งกินกันในเรือเลย โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ที่นี่ค่ะ เป็นร้านกาแฟอะไรยังไงคะ
ค่ะ เราจะเป็นร้านกาแฟในเรือนะคะ ที่สามารถนั่งทานในเรือได้จริงๆ
กาแฟอร่อยมากๆเลยของที่ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ เราใช้เมล็ดกาแฟดอยช้างอะค่ะไร่ที่อยู่บนดอยช้างที่เชียงราย
แล้วอย่างสูตรล่ะคะ
สูตรเนี่ยเราก็ปรับให้เข้ากับคนไทยให้ได้มากที่สุดอะค่ะ ที่คนไทยจะชอบกินเข้มหวานมันอย่างเงี้ยค่ะเน้นไปอย่างนั้นเลย
อ๋อ
Want to, but I can't help it. I love the way it feels. Just got me stuck between my fantasy and what is real.
ขนมล่ะคะมีไหมเอ่ย
จะขายคู่กับขนมปังปิ้งค่ะ
เอาเหรอคะ
ค่ะ
นี่เลยมาแล้ว
หน้าตาอย่างนี้ค่ะ
โอ้ทำไมมีร่มด้วยอะคะ
ก็เป็น prop ให้ลูกค้านิดนึง เพราะลูกค้าจะชอบถ่ายรูปอะค่ะ ค่ะ
มีทุกจาน
ก็โดยส่วนมากจะมีกับทุกจานเลย ถ้าของไม่หมดซะก่อน
เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของร้านหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
Always feel like this every time you pass by with your amazing smile.
Every time you go, you can see in my eyes, I'm not the same kind of girl.